สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะขอขอบคุณสำหรับค่ากาแฟเพิ่นโอนมาให้สองร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะขอบคุณหลายๆเด้อจากกะขอให้เฮงๆปังๆแต่ว่าเพิ่นบ่บอกซื้อมาว่าเป็นไผเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะผู้ใดอยาก อันนี้ค่ะกาแฟยายไพกะ อ่า ธนาคารกสิกรไทยเนาะค่ะหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งห้าสองเจ็ดสองสองเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไพศรีมีสิริเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่ารับเฉพาะกองสลากเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าอันประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขเด่นเพิ่นก็คือสามสี่สามหกสาม สามสี่สามหกห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหนึ่งและเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนมาตัวว่าสั้นเจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอลลาเดนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดพี่ว่าสั้นงวดที่แล้วรุดบ่เข่าเด้อว่าสั้นค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ น่าจะเป็นแนวทางล่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางล่างเนาะค่ะเพิ่นให้มามีศูนย์สาม ศูนย์สี่และเจ็ดสองขอให้โชคดีเด้อ เอฟ ซี ยายไพศรีสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะทั้งช่องยายไพศรี Channel และยายไพพากินพารวยก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆสู่ขู่สู่คนทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปล่างของอาจารย์สมเนาะค่ะสามหก ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสอง แปดสี่และแปดหกเนาะค่ะอันนี้คือสรุปสองตัวล่างของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างว่าสั่นของแอดจิล่ารัตเนาะค่ะพี่น้องสองตัวล่างเนาะจ้ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามและเจ็ดแปดมักตัวใดจวดตัวนั้นเจ็ดศูนย์มีสิทธิ์มาแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนล่างเนาะค่ะแอดนางฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้า วิ่งลูดสองกับสี่เนาะค่ะแอดนางฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนละนางฟ้าหน่อยเนาะค่ะอันนั้นอันแอดนั่นแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะอันนี้แอดนางฟ้าซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์โต่งเนาะค่ะไก่โต่ง งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสองกับเจ็ดสามเนาะจ้ะ เพิ่นให้มามีสองสอง สองสาม สองเจ็ดและสามเจ็ด สามตัวคือสามสองสอง เจ็ดสองสาม สองสองเจ็ด สามเอ่อสองสามเจ็ดเนาะจ้ะ เอ่อสองสามกับสองสองน่าจะดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เหลือสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสองเจ็ดและ สามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอนนำข้างเนาะจ้ะวัดใจสัญจรว่าสั่นพี่น้องหนึ่งมาแน่นอนว่าสั่นหนึ่งอีหยังล่ะค่ะพี่น้องคะหรือว่าหวยจะกลับมาออกหนึ่งหนึ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง บ่แน่นอนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ รัฐบาลบ่มีเลขดับว่าสั่นค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถบ่ค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะเอ่องวดที่แล้วเข่าหนึ่งเนาะพี่น้องงวดนี้ก็หนึ่งหนึ่งสามห้าแปดเหมือนเดิมค่ะ คำเตือนเด้อรัฐบาลบ่มีเลขดับว่าสั่นแม่นอีหลีล่ะค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดในใจชอบอะไรจัดจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนล่างตัวเดียวงวดที่แล้วยายไพ่กระลงไห้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะวิ่งบนล่างตัวเดียวของแอสตางมาละค่ะบนล่างตัวเดียว งวดที่แล้วกะงวดที่แล้วอยู่ฟังทั้งนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ งวดนี้บนล่างตัวเดียวกันหนึ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งส่วนมากอันนี้มันจะมาข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ข้างบนหรือข้างล่างเนาะค่ะส่วนมากมาบนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างตัวเดียวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางเด่นบนตัวเดียวของแอสตางเนาะจ้ะงวดที่แล้วหนึ่งแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นฟันศูนย์ล่างเนาะจ้ะอันนี้น่าจะเป็นแนวทางถึงเพราะว่าวิ่งล่างตัวเดียวแอสตางยังไม่มารอก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าเว้าไทยเว้าลาวปนกันกับว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นถามว่าแนวทางของอัน แต้มล่างเพิ่นมาแล้วบ่เนาะแอดวันชัยมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะ เอ่องวดที่แล้วงวดนี้แต้มล่างเพิ่นมี เอามาเบิ่งค่ะคักทางนี้เนาะพี่น้อง หนึ่งแปดสองสามห้าเก้าอันนี้คือแต้มล่างเด่นล่างสามสี่หกเจ็ดเนาะจ้ะเพิ่นจับให้ก็คือสี่สามสี่หกสี่เจ็ดหกสามหกเจ็ดและเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้อง เอ่อนี่เด้เพิ่นให้มาเพิ่นจับเน้นๆเนาะค่ะเนาะค่ะแค่สี่เจ็ดหกเจ็ดและหกสามเนาะจ้ะแต้มล่างเน้นๆเพิ่นว่าสั่นค่ะพี่หนึ่งสามเก้าเนาะจ้ะอันนี้คือแต้มล่างเน้นๆเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นตัดออกมาจากหกตัวเหลือสามตัวเนาะจ้ะ หนึ่งสามเก้าพี่น้องเน้นๆแต้มล่างของแอดวันชัยเนาะค่ะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางล่างรอบตัดเน้นๆมาให้แล้วเหลือสี่ชุดค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะล่างเน้นๆแปดสาม แปดห้า เก้าห้าและเก้าเจ็ดจากแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องขั้นมักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ เบิ่งล่างแล้วมาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นว่าซั่นตัดออกจาก ยี่สิบห้า ชุดว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเหลือแค่เอ่อ แปดชุดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์ห้า สองแปด สามเจ็ด ห้าเก้า และ ห้าแปด เนาะค่ะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าสั้นมักแนวทางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับของแอดสุวรรณเนาะค่ะ แอดสุวรรณเพิ่นเพิ่นมาแตะเลขนี่บ่ค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้องเพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นกระดับแปดเนาะจ้ะงวดนี้ก็ดับแปดเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะดับแปดเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดสุวรรณเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเลขเลขเด่นเพิ่นตัวใดล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นยังบ่ทันเห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับสิบหน่วยบนเนาะค่ะ ดับสิบ หน่วยบน งวดที่แล้วดับสองค่ะพี่น้องสิบหน่วยบนงวดนี้กระดับคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะดับ ดับสองคือเก่าเนาะจ้ะบนสิบหน่วยบนดับสองเหมือนเดิมเนาะค่ะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางแอดโกสัมพีเนาะค่ะพี่น้อง แอดโกสัมพีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเลขดับแอดโซยุเนาะค่ะดับมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นดับอีหยัง แนวทางดับลางเพิ่นเนาะจ้ะสองเก้าสี่หกหนึ่งเหลือเด่นอยู่ อ่าศูนย์สามห้าเจ็ดแปดเนาะจ้ะเพิ่นเลยมาจับให้เฮาเนาะพี่น้องศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ดและห้าแปดยายไปสีก็ได้ห้ายายไพ่ก็ได้หาล่างมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดโซยูเนาะค่ะดับล่างแอดโซยูเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแอดมุกเนาะค่ะสัญจรว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะแอดมุกละวาเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเอ่อ เก้าสี่เก้าเจ็ดศูนย์แปด หนึ่งแปดว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะกะพิจารณาเป็นแนวทางได้สัญจรแอดมุกว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะกะจวดจาดฟาดเพิ่มในเนาะค่ะคันมักแนวทางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแต้มบนของแอดรัชนกเนาะพี่น้อง แต้มบนงวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้ามาแปดเนาะจ้ะหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องมาแปดงวดนี้แต้มบนห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดเนาะจ้ะแต้มบนของแอดรัชนกเนาะค่ะ แต้มบนมาเอ่อแต้มบนของแอดรัชนกมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางแต้มบนของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนขอนแก่นมาสั่นค่ะพี่น้องค่ะ คนขอนแก่นให้มาแล้วบอกว่าเด่นห้ากับเจ็ดเนาะค่ะ เด่นห้ากับเจ็ดมีห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดและแปดหนึ่งอันนี้คือแนวทางอ่าของคนขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้อง จวดจาดฟาดเบิ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะกันมักแนวทางเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนสูตรล่างวสันค่ะพี่น้องค่ะ เด่นเนาะค่ะ งวดที่แล้วเด่นแปดล่างเนาะจ้ะงวดนี้เด่นเก้าล่างค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีตัวดีจับมาใส่เก้าได้เลยเนาะค่ะ จวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องจากแนวทาง เด่นล่างสองสูตรชนกันอยู่ที่เก้าล่างค่ะ จากแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรบนค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เด่นหนึ่งบนมาสี่หนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะ งวดนี้สามบนสามบนนะคะพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าห้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดก่อนนึกกันจ้ะ แต่ว่าเป็นสองตัวบนเนาะจ้ะ งวดที่แล้วให้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเอ่อสามสามสามเจ็ดสามแปดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องจ้าเพิ่นเน้นเจ็ดกับสามเนาะค่ะหลักสิบเนาะโต๊ะกันกับสี่สามสี่เจ็ดและสี่แปดจากแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะพี่น้องถ่ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆ สุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยได้หลายค่ะพี่น้องค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า